เราจะมาปอกทุเรียนครั้งแรกกัน เมื่อนี้เฮาสิมาปอกทุเรียนกัน <laughs> เมื่อนี้เฮาสิมาปอกทุเรียนกันพี่น้องเป็นครั้งแรกเลย <laughs> อันซ้อมก่อนหน่วยมันบ่ใหญ่อ่ะมันสิได้บ่ล่ะหือคือบ่คิดว่าคือบ่
น่าจะครับ
เฮ้ยเสียงได้เด้อะ
อุ้ยเสียงแน่นมากครับ
<laughs> เฮ้ยไอ้อะจังไดอะไปเด้อเริ่ม
นี่ครับ การปอกทุเรียน ของมามิ
โอ้ย
เนี่ย
ไม่ได้อยู่ได้ล่ะ
เนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
อย่างแรกตัดตรงก้านออกนะครับ
เนาะ ถ้ากับบอลูอ่ะลอง
แล้วสเต็ปมามีครับต่อไปทำไงครับ เสียบไปตรงกลางครับ แล้วก็ ค่อยๆทำครับใจเย็นๆครับ อุ้ย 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 ลองแยกก่อนครับ ลอง
มอยก็เห็น อันนี้ห้อยสิ
แต่ละลูกมันไม่เหมือนกันนะครับ
มองมันก็บ่ได้อยู่ได้ล่ะ เฮ้ย
ทำตรงนี้ครับ ไม่ใช่ไปตัดตรงเนื้อนะครับ
<laughs> เอาแล้วพี่น้อง
จะตัดตรงนี้ครับ
คือบ่ล่ะ สิได้กินบ่
คือบ่ครับ คือบ่ครับ คือบ่ครับ
<laughs> อย่ากองทรายเด้อ <laughs> ถ้าได้แล้วก็วางลง ตั้งลงเลยครับเอานิ่งๆ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยระวังครับ
<laughs> นี่เด้ กล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม่
นี ใช่ครับ
นี่จังไหนนะ
น่ากินไหมครับ
คือบ่ล่ะ
สูตรเจดี้
<laughs>
ว้าว
ตั้งกล้องตรงบอกคือจังเอียงแท้
นี่ครับ ให้หนูชิมใช่ไหมครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
กินเลย
อ๋อ อืม
จะได้บ่ล่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวกล้องซ้ายว่างเลยก็ได้หรอก เหมือนมันมาเป็นแนวนอนอ่ะเหมือนมันเอียงอ่ะ เหมือนเอียงอ่ะพี่ที่
ลืมปรับให้นิดนึงครับ พอดีแล้ว มาดูอีกซี่หนึ่งครับ
ใช่เอียงก่อน
อุ้ย เริ่มเลยโอ้ เนื้อเริ่มเลยครับ โอ
เอ้อ
ฝีมือ
ได้บ่
ได้ครับ นี่ขอดูใกล้ๆหน่อย นี่
<laughs>